ดาวงอนไม่พูดกับแกงส้มตอนเก็บไข่ไปร้องไห้ไปด้วยฮอร์โมนดาวผันผวนสุดท้ายเต็มไปด้วยน้ำตา เป็นเวลากว่า 6 ปีแล้วที่แกงส้มธนทัศน์ชัยอาจหรือแกงส้มเดอะสตาร์และดาวณัฐภัสสร สิมเสถียรหรือดาวโอเกะได้คบหาดูใจและวางแผนยาวไปถึงอนาคตข้างหน้ารวมไปถึงการมีลูก ซึ่งล่าสุดวันที่ 11 ธันวาคม 2566 ดาวก็เผยภาพตอนที่เก็บไข่ที่มีทั้งความเจ็บความปวด และบวกกับงอนกันไม่พูดกันกับแกงส้มจนตอนที่เก็บไข่ดาวถึงกับกลั้นไม่ไหวร้องไห้ออกมาหนักมาก โดยที่ดาวเผยคลิปตอนที่แกงส้มช่วยฉีดยาเพื่อกระตุ้นไข่กว่า 50 ฟองให้ดีเจดาวบอกว่า ตอนนั้นอารมณ์ของดาวผันผวนรู้สึกอึดอัดแน่นท้องก่อนฉีดยาก็งอนกันนิดหน่อยและต่างคนต่างเงียบ ไม่คุยกันเป็นชั่วโมงจนตอนที่ต้องฉีดแกงส้มก็เดินไปผสมยาเงียบๆพอฉีดเข็มแรก แกงส้มก็เอาแอลกอฮอล์เช็ดแผลให้ก็ยังคงไม่พูดกันดาวก็ไม่รู้จะเริ่มต้นพูดยังไง เลยได้แต่ยืนร้องไห้คนเดียวและไม่ว่าแกงส้มจะงอนแค่ไหนเขาก็ไม่เคยเสียงดังไม่เคยใช้อารมณ์ จากนั้นแกงส้มก็ยังทำหน้าที่ผสมยาเข็มที่สองแต่ครั้งนี้หน้ามุ่ยไม่อารมณ์ดีเหมือนทุกครั้ง ซึ่งเข็มสองนั้นเป็นยากันไข่ตกจากนั้นอีกไม่กี่วันไข่จะสุกจนสามารถเก็บทั้ง50ฟองออกมาได้ จนทำให้ดาวพุงบวมมากและเมื่อฉีดยาเข็มสุดท้ายแกงส้มก็เดินมากอดปลอบใจ จนดาวยิ่งปล่อยโฮหนักกว่าเดิมพร้อมกับที่ดาวบอกว่าช่วงเวลาเกือบ2 อาทิตย์ที่ผ่านมาดาวเหนื่อยมากๆดาวนอนน้อยมาก ทานอะไรไม่ค่อยได้เพราะอืดแน่นท้องแบบสุดๆแล้วมันต้องฉีดยาตรงเวลาเราสองคนเลือก 22:30 น.เพราะคิดว่าเราน่าจะถึงบ้านกันทั้งคู่แล้ว แต่เอาเข้าจริงเกือบ2 อาทิตย์ที่ผ่านมาชีวิตวุ่นวายมากทั้งคู่คือวิ่งหน้าตั้งแทบเลยเวลามาตลอด ช่วงแรกๆแกงก็สนุกแหละมันตื่นเต้นดีนางบอกว่าเหมือนตัวเองเป็นแฮร์รี่ พอตเตอร์ ที่เรียนวิชาปรุงยาได้ลองเป็นพยาบาล blah blah อะไรของนางแต่พอหลังๆดาวเริ่มร้องไห้เพราะเจ็บบ้าง เหนื่อยบ้างเบื่อบ้างไม่อยากฝากบ้างหลักๆคือฮอร์โมนผันผวนด้วยแหละค่ะ แกงก็เลยน่าจะเริ่มไม่สนุกแล้วค่ะเพราะฉีดยาเสร็จก็ต้องมาคอยปลอบดาวทุกครั้ง แล้วก็ออกไปหุงข้าวโอ๊ตเอาไว้ให้ทานวันรุ่งขึ้นเช้ามาก็ทอดไข่ดาวให้กินวันละ2 ฟองทุกวัน ตามคำแนะนำของหมอ ก่อนที่เขาจะไปทำงานวันถัดมาจากคลิปนี้ต้องปักอีก2 เข็มแกงงานเสร็จช้ากว่าที่คิดดาวเลยกะว่าจะลองฉีดเอง แต่คนดีของดาวขับรถหน้าตั้งกลับมาถึงก่อนดาวถึงบ้านด้วยซ้ำมาปักให้ตอน 22 นาฬิกา แล้วเขาก็กลับไปทำงานต่อด้วยเหตุผลที่ว่าไม่อยากให้คุณทรมานฉีดเอง ดาวอยากบันทึกไว้เพราะดาวไม่รู้เหมือนกันว่าความรักที่เราสองคนมีในอนาคตข้างหน้ามันจะเดินไปทางไหนจิตใจคนเรามันเปลี่ยนกันได้ตลอด แต่นะวันนี้ที่เรามีกันมันน่ารักมากๆถ้าวันหนึ่งในอนาคตเราไม่น่ารักใส่กันแล้วพอมองย้อนกลับมาวันนี้ มันก็น่าจะช่วยเยียวยาเราได้บ้างในขณะเดียวกันก็มีคนมาให้กำลังใจดาวมหาศาลการเก็บไข่เป็นช่วงเวลาที่ลำบากฮอร์โมนผันผวน และจิตใจจะเปราะบางเป็นพิเศษแต่ดาวก็ทำได้เพราะมีกำลังใจดีๆอย่างแกงส้มที่คอยเคียงข้าง น่ารักมากๆเลยคู่นี้